สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การพักผ่อนที่โรงแรมระดับสามดาว ซึ่งตอบโจทย์ทั้งเรื่องราคาและทำเลที่ตั้งสุดๆใครกำลังมองหาที่พักใกล้ห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารอร่อยๆตามมาเลยค่ะ รีวิวนี้จะพาคุณไปเปิดประสบการณ์พักผ่อนสุดคุ้มกับห้อง Deluxe King Suite ห้องพักค่อนข้างกว้างขวางโปร่งสบายเตียงนอนขนาด King Size นุ่มสบาย เหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทั้งทีวีตู้เย็นไดร์เป่าผม อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรี และยังมีผ้าเช็ดตัวและเครื่องใช้ในห้องน้ำให้ครบชุด ห้องพักสะอาดเรียบร้อยไม่มีกลิ่น โรงแรมตั้งอยู่ในทำเลที่เดินทางสะดวกใกล้ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ แต่ห้างนี้ไม่มีโรงภาพยนตร์นะคะ สามารถช้อปปิ้งและหาของกินได้ง่าย รอบๆโรงแรมมีร้านอาหารให้เลือกมากมายทั้งอาหารไทย อาหารนานาชาติ และร้านอาหารตามสั่ง การเดินทางสะดวกสบาย สามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวหรือ Grab ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ